ไม่น่าเชื่อว่าใส่ลงไปเยอะขนาดนี้ ผมใช้วิธีนี้ก็ยังซักออกครับ และก็ยังหาคราบที่หลงเหลือไม่เจอด้วย
ได้ข่าวว่าผงซักฟอกแบรนด์นี้ซักผ้าขาวไม่ว่าคราบจะติดหนักแค่ไหนก็ออกครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองซักคราบที่ติดกับซีอิ๊วดำน้ำมันก็น้ำปลาครับไปดูกันว่าจะซักออกหรือเปล่านะครับ
มาครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับว่ามันจะออกจริงหรือเปล่า ผมจะใส่ซีอิ๊วดำน้ำปลาและก็น้ำมันพืชครับแล้วทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีครับเพื่อให้ส่วนผสมมันซึมเข้าไปเนื้อผ้าเยอะที่สุดครับเนี่ยหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีครับมาดูขั้นตอนวิธีการซักของผมได้เลยครับผมใช้แค่ผงซักผ้าขาวตัวเดียวของแบรนด์บันนี่บาวครับผมจะใส่แค่ 1 ช้อนนะครับต่อด้วยการเติมน้ำลงไปครับนี่ขนาดยังไม่ขยี้ด้วยมือนะครับสีน้ำก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว ผมจะลองใช้ไม้ตะเกียบกดเสื้อให้จมลงไปครับและแช่ผ้าทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีพอครับครบ 10 นาทีแล้วมาดูผลลัพธ์กันครับ ทุกคนลองสังเกตที่สีน้ำครับคราบน่าจะออกหมดนะครับพอดูสีของน้ำแล้วเปลี่ยนไปเยอะมาก เหมือนจะมีคราบบางๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้มือขยี้ดู แค่ขยี้เบาๆ ไม่กี่ครั้ง คราบก็หลุดออกหมดเลยครับ จากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดได้เลยครับ ผมจะล้างแค่ 2 ครั้งนะครับ แต่ถ้าใครทำตามแล้ว คิดว่ายังไม่สะอาด ผมแนะนำให้ใส่น้ำยาซักผ้าลงไปอีกที แล้วซักตามปกติได้เลยครับ แต่สำหรับผมในคลิปนี้คิดว่าสะอาดแล้วครับ ทริคดีๆแบบนี้ฝากกดเซฟบันทึกเผื่อหาคลิปไม่เจอครับ